ไปซื้อขนมไทยมานะคะทุกคน มาดูซิว่ามีอะไรบ้าง อันนี้ชิ้นละสามเหรียญนะคะ มีขนมเปียกปูนนะคะอันนี้เป็น อันนี้เป็นขนมเปียกปูน ขนมต้ม ข้าวเหนียว เขาเรียกอะไรอ่ะ มันเป็นเผือกอ่ะ มันเป็นข้าวเหนียว กิ้งลงมาเลย นี่นะคะ ขนมชั้นมะม่วงนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียว เขาเรียกข้าวเหนียวอะไรอ่ะจำไม่ได้แล้วอ่ะ อันนี้ข้าวเหนียวมะม่วงนะคะ และที่สำคัญอีกอีกพอดี เปิดกล่องมาแล้วมันอันนี้ก็เลยแอบอยู่นะคะ ขนมหม้อแกง เลิศมากอ่ะ อันละสามเหรียญทุกคน อันละสามเหรียญห้าอันสิบสองเหรียญ และถือว่าโอเคนะ อุดหนุนน้องเขาด้วยค่ะ